ทำไมกาแฟ MICS Coffee ถึงต่างจากกาแฟอื่นครับ
ก็จริงๆ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ มีกรดอะมิโนนะครับ
อ่า
ช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะครับ มี L-Arginine ช่วยเพิ่มการหมุนเวียนนะครับ
โทษนะ มันไม่ใช่ทาง
มาดินี่ถ่ายแล้วเก็บยูทูบเอายังอ่ะ
มา
ห้าสี่สามสอง สวัสดีครับร่วมกับรายการแม่งเกมว่าวันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่เอ็มโอเทียกับพี่รักนะ วันนี้เสือเผ่นมาบุกนะฮะแล้วสคอตมาแล้วฮะสคอตมาแล้วครับ
ครับผม ดีครับ
หนึ่งนาทีกับ หนึ่งนาทีทำไปหกสิบครั้ง โอ้โห จะมาดูกันได้ ถ้าได้ห้าพันหรือเปล่าครับ พี่จอยว่าไงฮะ อ้าวพี่จอยสู้ครับ อ้าวไม่สู้ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยทุกคนหัวเราะดิคนหัวเราะโอ้โหทำไมฮะ
อย่าเลยครับ เดี๋ยวช็อปเจ๊งไม่มีพนักงาน
อย่าเลยเหรอ
ไม่อย่าเลยพนักงานขายหายากอยู่ มือหนึ่ง
มือหนึ่งด้วย
ช็อป แต่ถ้าเวอร์ไม่มีใครแล้ว มือหนึ่ง
อีกมือหนึ่งไปไหนครับ
ฮะ
อีกมือหนึ่งไปไหนครับ
อีกอีกมือหนึ่งถือกาแฟครับ
มามา มามา
อ๋อ
ไอ้
ต่อไป สี่สิบห้าครั้งภายในหนึ่งนาที
พื้นพื้นไม่ต้องทำ
นี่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 
ลองลองดิ
บอกเลยว่ามีตึงอ่ะมีตึง เฮ้ยเป็นไงครับเนี่ยเป็นไง มาแล้วครับมาแล้วพึ่งพึ่งพึ่ง
ใจเย็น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 เก็บไว้
ต่อไปมาแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เขาจะส่งตัวแทนใครนะ
ฮะ
ส่งใครนะฮะ
เราเราจะส่งเราจะส่งน้องไอ้กับณัฐพล
แล้วแล้วพี่จอยผมอ่ะ
พี่จอยเหรอ
ถ้าวุฒิทำเบิร์เป็นไงพรุ่งนี้
ก็พรุ่งนี้ก็ช็อปก็ปิดอะครับ อ้าวอ้าว
มาแล้วเฮ้ย
พร้อมไหมพร้อมไหม
เออลงไปหน่อยเออ
มาหน้า
อ่า
อายเหรอ
หนึ่งนาทีนะพี่กุ้งพอแล้ว ไปเกิด
ยอด
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบเท่าไหร่ฮะ กี่วิครับพี่บิน หกสิบแปดหนึ่งนาทีครับรับไปเลยกาแฟหนึ่งซอง
อ่ะขออาจารย์ตูนหน่อยครับอาจารย์ตูน
ต่อไปมาแล้วตบมือหน่อย
เรามีคนแล้วครับอาจารย์ตูนครับของจริงครับ ของมาก อาจารย์ตูนพร้อมบวกอาจารย์ตูนพร้อมบวก
อย่าโปรโมทเยอะไม่ได้
อาจารย์ตูนพร้อมบวกรอติดตามดูอาจารย์ตูน
พร้อมเลยนะ
พร้อมบวก ไม่ธรรมดา
ถ่ายกำลังใจด้วยถ่ายกำลังใจด้วย
ห้าสิบ น้อยไปครับห้าสิบ
ลงลงใจแทบเป็นลมฮะแทบเป็นลม
เป็นไงครับเด็ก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 สร้างครับเด็กสร้าง
ผมบอกเลยครับว่าแค่นี้น้อยไปเดี๋ยวรอดูคนต่อไปของจริง
ไม่ไหวอิ่มอิ่มอิ่มได้อยู่ได้อยู่อิ่มอิ่มอิ่มไม่ได้ไม่ได้ให้เลือกระหว่าง sit up กับ squat อ่าเฮ้ยดูไม่เอาไม่เอาละงั้น squat แล้วกัน squat squat
โทษนะมันไม่ใช่ทาง
ไม่ขอคำพูดหน่อยครับคุณว่าเป็นไงฮะแมตช์นี้
ผ่านแน่นอนสบาย
แน
แล้วว่าแต่
่
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมยาพ่นก่อนเตรียมยาพ่นก่อน
แต่แต่ตอน แต่ตอนแต่พรุ่งนี้ตื่นมาเป็นไงลำบากอีก
เตรียมยาพ่นก่อนเตรียมยาพ่นก่อน
เอาไปแล้ว
เอาพืชเอาพืช
พร้อมแล้ว กำลังใจด้วยนะอ่า เร็วหน่อยเร็วหน่อย โย กล้องมากล้องมาครับครับกล้องครับ
เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย เข้ากล้องหน่อย
ผ่านหรือเปล่า ไม่ไม่พี่
เงียบเนี่ย
ไปไปนี่ ไป
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough.
กล้องช้อนนะฮะกล้องช้อนนะฮะ
I'm sick of all the bad thoughts, people who
วันนี้ก็มากินที่บูธนะของ พี่มิกนะฮะเป็นกาแฟ coffee ทำไมนี่ไงตามป้ายเลย ทำไม MICS Coffee ถึงต่างจากกาแฟอื่นครับ ทำไม MICS Coffee ถึงต่างจากกาแฟอื่นคุณหันมาดิหันมาด้วยดิมา พี่มิกครับขอถามหน่อยครับว่าทำไมกาแฟ
ได้เลยครับได้เลย
MICS Coffee ถึงต่างจากกาแฟอื่นครับ
ก็จริงๆเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับมีกรดอะมิโนนะครับช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะครับมี
อ่า
L-arginine ช่วยเพิ่มการหมุนเวียนนะครับแล้วก็มีวิตามิน B complex ช่วยทำให้ร่างกายมีโฟกัสแล้วก็มีพลังงานที่ดีมากขึ้น
เหมาะสำหรับนักกีฬานะพี่
เหมาะสำหรับนักกีฬาแล้วก็คนที่ไม่ออกกำลังกายก็ช่วยทำให้ active แล้วก็ดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานมากขึ้นทำให้ล้าน้อยลงทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้นเผาผลาญมากขึ้นลดไขมันได้ง่ายขึ้นครับ
โอเคครับฝากด้วยครับ